หวังจู่เสียนเป็นบุตรสาวของหวังเหยาหวง อดีตนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไต้หวัน ผู้ได้รับเหรียญเงินในกีฬาเอเชียนเกมส์ 1958 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ประวัติ แก้ หวังจู่เสียนเกิดเมื่อวันที่ 31 มกราคม คศ 1967 โดยปู่ทวดของเธอคือ หวังเหรินเฟิง เป็นสมาชิกยุคก่อตั้งขององค์กรถงเหมิงฮุ่ย หรือสหสันนิบาตจีน ที่ต่อต้านราชวงศ์ชิง ก่อนจะพัฒนามาเป็นพรรคก๊กมินตั๋ง และยังเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนมัธยมซู่เฉิง ในมณฑลอานฮุย ต่อมาในเดือนสิงหาคมปีพศ 2535 ในเทศกาลไหว้พระจันทร์ หวังจู่เสียนได้เดินทางมาเยี่ยมโรงเรียนมัธยมแห่งนี้ พร้อมกับคุณปู่ของเธอ ปู่ของเธอ หวังกัวฟาน เป็นเจ้าหน้าที่ด้านข่าวกรองของก๊กมินตั๋ง โดยหลังจากที่ก๊กมินตั๋งพ่ายแพ้ให้กับพรรคคอมมิวนิสต์จีนทำให้ฝ่ายสาธารณรัฐจีน ต้องล่าถอยและอพยพมาที่เกาะไต้หวัน ปู่ของเธอจึงได้มาทำงานที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติไต้หวัน ส่วนพ่อของเธอ หวังเหยาหวง เป็นนักบาสเกตบอลทีมชาติไต้หวัน ที่เคยทำผลงานคว้าเหรียญเงินในกีฬาเอเชียนเกมส์ 1958 ที่ประเทศญี่ปุ่น หวังจู่เสียนมีพี่ชายสองคน และเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนมัธยมโซโก เมืองซินเป ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนหญิงล้วน นิกายโรมันคาทอลิก ต่อมาได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมไทเป และเลือกเล่นบาสเกตบอลเช่นเดียวกับพ่อของเธอ และได้เป็นนักกีฬาของโรงเรียน ด้วยหน้าตาที่สวยงามและส่วนสูงถึง 173 เซนติเมตรทำให้เธอเป็นจุดสนใจจากผู้คน ต่อมาเมื่อเธออายุ 14 ปี เธอได้เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลเยาวชนหญิงทีมชาติไต้หวัน และได้เดินทางไปแข่งขันที่เกาะฮ่องกง จนได้พบแมวมอง และชวนให้เธอมาถ่ายโฆษณารองเท้ากีฬา จากนั้นก็มีงานถ่ายโฆษณาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งเครื่องสำอางและน้ำอัดลม หลังจากนั้นเธอจึงหันไปสอบเข้าวิทยาลัยศิลปะและการแสดงแห่งชาติไต้หวัน เพื่อเอาจริงเอาจังกับการเป็นนักแสดงอาชีพแทนการเล่นกีฬา ซึ่งหวังเหยาหวงพ่อของเธอก็ได้ให้การสนับสนุน เนื่องจากไม่ต้องการให้ลูกสาวเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไต้หวันเหมือนกับเขา เพราะเห็นว่าลูกสาวได้รับการฝึกซ้อมและทำงานที่หนักหน่วงและยากลำบากเกินไป
หวังจู่เสียน เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการถ่ายโฆษณารองเท้ากีฬายี่ห้อ Adidas และได้แสดงภาพยนตร์ไต้หวันเรื่องแรก คือเรื่อง Lake Spirit 1983 โดยภาพยนตร์ประสบความสำเร็จ ได้รับรางวัลม้าทองคำสาขาการถ่ายภาพยอดเยี่ยม ในงานประกาศผลรางวัลม้าทองคำครั้งที่ 20 ที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาสง ในปี 1983 จากการเข้าชิงถึง 3 รางวัล หลังจากนั้น ฟางอี้หัว โมนาฟอง อดีตนักร้องหญิงชื่อดังที่ผันตัวมาเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ของค่าย Shaw Brothers Studio ได้แสดงความสนใจในตัวเธอ และชักชวนให้มาแสดงภาพยนตร์ในฮ่องกง ทำให้ในปี ค.ศ. 1985 เธอได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดค่าย Shaw Brothers Studio และมีผลงานในปีแรกให้กับค่ายถึง 3 เรื่อง ได้แก่ ตรามวัยโดนใจสะกิดหัวใจให้โดนเธอ How to Choose a Royal Bride รักผิดสเปค ภาค 2 Let's Make a Love 2 ที่แสดงร่วมกับเอ๋อตงเซิง และรักนี้ดีไหมหว่า Working Class ที่แสดงคู่กับแซมฮุย จนมาโด่งดังทั่วทวีปเอเชียจากการแสดงในภาพยนตร์ชุด โปเยโปโลเย เย้ยฟ้าแล้วก็ท้า A Chinese Ghost Story ที่กำกับโดยฉีเขิบ โดยเธอแสดงนำคู่กับเลสลี่จาง รับบทปีศาจสาวแสนสวย เนี่ยเสี่ยวเชี่ยน ผลงานเรื่องอื่น ๆ ที่โดดเด่นอาทิเช่น ภาพยนตร์แสดงคู่กับหลิวเต๋อหัว รับบทแฟนสาว เอาเต๋า ในเรื่องคนตัดคนภาคหนึ่ง God of Gambler 1989 เจาะตำนานฝ่ามือยูไล กังฟู vs Acrobatic 1990 เทียบเจ้าพ่อเหือด ฮ่องกง Godfather 1991 ชีวิตเธอชีวิตข้าชีวิตเดียว The Prince of Temple Street 1992 ฟ้านี้ข้าใหญ่ได้คนเดียว คาสิโนไทคูน 1 1992 เรียกเทวดาก็ล้มข้าไม่ได้ คาสิโนไทคูน 2 1992 ภาพยนตร์แสดงคู่กับเฉินหลงในเรื่อง City Hunter ใหญ่ไม่ใหญ่ข้าก็ใหญ่ City Hunter 1993 เธอรับบทคาโอริ คู่หูคู่รัก ซาเอบะเรียว เฉินหลง เดชคัมภีร์เทวดาภาค 3 Swordsman 3 The East is Red 1993 ร่วมแสดงกับ หลินชิงเสีย นางพญางูขาวขอเพียงรักอยู่แม้คู่กันไม่ได้ Green Snake 1993 ร่วมแสดงกับจางม่านยี่ กระบี่ผีเพื่อบารมีสถานภพ Butterfly Sword 1993 ที่ร่วมแสดงกับ เหลียงเฉาเหวย เจินจือตัน มิเชลโหย เป็นต้น
หวังจู่เสียนเคยคบหากับฉีฉิน นักร้องชื่อดังชาวไต้หวัน โดยทั้งคู่พบกันครั้งแรกจากการแสดงนำร่วมกันในภาพยนตร์ไต้หวันเรื่อง Love is Grown with Flower 1987 ซึ่งขณะนั้นฉีฉินเป็นนักร้องเพลงป๊อปที่มีชื่อเสียงในทวีปเอเชีย ส่วนหวังจู่เสียนยังเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่ยังมีผลงานไม่มากนัก โดยทั้งคู่ได้คบหากันหลังการถ่ายทำจบลง ก่อนที่ต่อมาหวังจู่เสียนจะมีชื่อเสียงโด่งดังจากการแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง โปเย่โปโลเย่ เย้ยฟ้าแล้วก็ท้า และมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จในฮ่องกงอีกหลายเรื่อง ส่วนฉีฉินยังคงทำงานเพลงที่ไต้หวันเป็นหลัก ด้วยความสัมพันธ์ที่ห่างไกลทำให้ทั้งคู่เลิกรากันไปในช่วงต้นของคริสตทศวรรษ 1990 หลังจากเลิกรากับฉีฉิน เธอได้มีข่าวอื้อฉาวจากการคบหากับหลินเจี้ยนเย่ มหาเศรษฐีนักธุรกิจชาวฮ่องกง ซึ่งมีภรรยาและลูกอยู่แล้ว ซึ่งภรรยาของหลินเจี้ยนเย่คือ เซี่ยหลิงหลิง อดีตนักแสดงรุ่นพี่ชาวไต้หวันของเธอ ก่อนที่ต่อมาจะมีรายงานว่าทั้งสองอาศัยอยู่ด้วยกัน ซึ่งเรื่องดังกล่าวทำให้อวีเป่าจู แม่ของฝ่ายชายออกมาตำหนิเธอออกสื่อ และทำให้เธอตกเป็นข่าวอื้อฉาวไปทั่วฮ่องกง จนกระทบต่อชื่อเสียงในวงการภาพยนตร์ฮ่องกงของเธอเป็นอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจเลิกรากับหลินเจี้ยนเย่และออกจากฮ่องกงเพื่อกลับไปยังไต้หวัน ก่อนที่เซี่ยหลิงหลิง ผู้เป็นภรรยาหลวง จะยื่นฟ้องหย่าหลินเจี้ยนเย่อย่างเป็นทางการในเวลาต่อมา หลังจากกลับมาที่ไต้หวัน หวังจู่เสียนได้กลับไปคบหากับฉีฉินอีกครั้งในปี 1993 โดยหวังจู่เสียนที่มีงานแสดงน้อยลง ได้หันไปรับงานแสดงและออกอัลบั้มเพลงที่ประเทศญี่ปุ่น ก่อนที่ฉีฉินได้ประกาศในปี 2000 ว่าจะแต่งงานกับหวังจู่เสียน แต่แล้วภรรยาเก่าของฉีฉินได้ปรากฏตัวขึ้น แล้วเรียกร้องให้ฉีฉินรับผิดชอบลูกที่เกิดกับเธอ หวังจู่เสียนที่ไม่ทราบมาก่อน ว่าฉีฉินแอบไปมีลูกไว้ จึงตัดสินใจเลิกกับฉีฉินในปี 2002 ในปี 2003 จากเหตุการณ์ที่เลสลี่จาง เพื่อนสนิทของเธอฆ่าตัวตายจากโรคซึมเศร้าทำให้เธอรู้สึกสะเทือนใจกับเหตุการณ์ดังกล่าว และอึดอัดกับการเป็นคนในวงการบันเทิงที่มีชื่อเสียงทำให้เธอตัดสินใจออกจากวงการบันเทิงอย่างถาวร อย่างไรก็ตาม เธอได้ฝากฝีมือการแสดงภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายไว้ คือเรื่อง Shanghai Story 2004 หลังจากออกจากวงการบันเทิง หวังจู่เสียนได้เดินทางไปยังรัฐบริติชโคลัมเบีย ประเทศแคนาดา และใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองแวนคูเวอร์ และปรากฏตัวออกสื่อบ้างเป็นครั้งคราว